นี่คือเจดีย์เอียง แห่งวัดเกาะเกร็ด เมื่อก่อนนี้ก็ไม่เอียงนะครับ สร้างมาประมาณสามร้อยปีแล้ว สมัยมอญเป็นคนสร้าง น้ำเซาะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เจดีย์ก็เอียงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้างในบรรจุสาพระสารีริกธาตุ